สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าหลายท่านจำได้คลิปที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่า homonym ใช่ไหมคะ กลุ่มคำในกลุ่มนี้จะมีการเขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของเอ่อกริยาคำนามหรือ adjective ก็ตามใช่ไหมคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้อีกคำคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่า homophone นะ ไปดูกันเลยนะคะว่าคำนี้หมายถึงอะไรไปดูเลยค่ะ
Hei! Hva betyr homofoner? Homofoner หมายถึงอะไรครับ Homofoner er ord som uttales likt, men som skrives forskjellig. Homofoner คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกันยังไงล่ะคะ ไปดูสองคำแรกนี้เลยนะคะ Bønner เกษตรกรและ bønner ถั่ว เขียนต่างกัน ความหมายต่างกันแต่เสียงเหมือนกัน ไปดูตัวอย่างประโยคเลยค่ะ Bønner เกษตรกรจะเป็น substantiv ที่มี en นำหน้ามาผันกันดูนะคะ En bonde bonden bønder bøndene. Det er rundt førti tusen aktive bønder i Norge. Det er rundt førti tusen aktive bønder i Norge. มีเกษตรกรราว สี่หมื่น คนในประเทศนอร์เวย์ และ bønner คำนี้แปลว่าถั่วจะเป็น substantiv เช่นกันที่มี i หรือ en นำหน้า มาลองผันกันดูนะคะ i หรือ en bønn bønna หรือ bønnen bønner bønnene. Bønner trives best i en lettere, fuktig og muldrik jord. Bønner trives best i en lettere, fuktig og muldrik jord. ถั่วจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดง่ายในที่ชื้นและดินร่วน โอ้โห เยี่ยมเลยครับ งั้นช่วยอธิบายคำว่า deg ที่แปลว่าคุณ และ deig ที่แปลว่าแป้งนวดให้ฟังหน่อยสิครับ ได้ค่ะ Deg แปลว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มของ pronomen นะคะ ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเอง แต่ deg คำนี้จะเป็น object form ที่มาจากคำว่า du นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Kan du være så snill å barbere deg? Kan du være så snill å barbere deg? คุณช่วยโกนหนวดของคุณได้ไหม Deig คำนี้แปลว่าแป้งนวดจะอยู่ในกลุ่มของ substantiv ที่มี en นำหน้านะคะ มาดูตัวอย่างประโยคเลยค่ะ Det er best å lage hjemmelaget pizzadeig. Det er best å lage hjemmelaget pizzadeig. ดีที่สุดคือทำแป้งนวดพิซซ่าด้วยตัวเอง ส่วนรูปข้างล่างเราเรียกว่า kjøttdeig นะคะ ซึ่งแปลว่าเนื้อบด
มาดูคำนี้นะคะ hun ซึ่งหมายถึงหล่อนนั่นเองนะคะคำนี้จะอยู่ในกลุ่มของ pronomen นะคะ เป็นคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเองค่ะ มาดูในรูปนี้นะคะ สมมุติว่ารูปนี้เป็น ผู้หญิงที่ชื่อหนีนะใช่ไหมคะ เรารู้จักเขา แต่เราจะไม่เรียกเขาว่าหนีนะ เราจะใช้คำว่า hun แทนนั่นเองค่ะ เรามาลองแต่งประโยคดูนะคะ Hun jobber som kokk i en restaurant i Oslo. Hun jobber som kokk i en restaurant i Oslo. หล่อนทำงานเป็นกุ๊กอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในออสโลนั่นเองค่ะ และมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ Hund คำนี้จะหมายถึงสุนัขนะคะ Hund คำนี้จะเป็น substantiv ที่มี en นำหน้า เรามาผันกันดูนะคะ En hund hunden hunder hundene เรามาลองแต่งประโยคดูนะคะ Jeg ønsker meg en hvit hund. Jeg ønsker meg en hvit hund. ฉันต้องการที่จะได้หมาสีขาวนั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะ hund คำว่า hund ข้างบนและ hun ข้างล่าง จะมีเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่เราเขียนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ
มาดูสองคำนี้ต่อเลยนะคะ går ซึ่งแปลว่าเดินหรือไป และ gård ซึ่งแปลว่าฟาร์มหรือสวน Går คำนี้เป็นกริยาหรือ verb ซึ่งแปลว่าเดินหรือไป มาผันกันดูนะคะ Å gå går gikk har gått. Jeg går tur med hunden på ettermiddagen. Jeg går tur med hunden på ettermiddagen. ฉันไปเดินเล่นกับสุนัขตอนบ่าย ส่วน gård คำนี้เป็น substantiv ที่แปลว่าฟาร์มหรือสวน มาผันกันดูนะคะ En gård gården gårder gårdene. Ola bor på en gård med mange kuer. Ola bor på en gård med mange kuer. โอลาอาศัยอยู่ในฟาร์มที่มีวัวหลายตัว และอย่าลืมคำว่า i går นะคะ ซึ่งแปลว่าเมื่อวานเสียงเหมือนกันเช่นกันค่ะ กำลังสนุกเลยครับ ช่วยอธิบายคำว่า gjerne แปลว่ายินดีและ hjerne แปลว่าสมองได้ไหมครับ ได้ค่ะ Gjerne คำนี้เป็นกริยาวิเศษซึ่งแปลว่ายินดี จะอยู่ในกลุ่มของ setningsadverb นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคเลยค่ะ Jeg vil gjerne bli med på kino. Jeg vil gjerne bli med på kino. ฉันยินดีที่จะไปโรงหนังด้วย Hjerne คำนี้จะเป็น substantiv ที่แปลว่าสมอง มาผันกันดูนะคะ En hjerne hjernen hjerner hjernene. Eva har en smart hjerne, synes jeg. Eva har en smart hjerne, synes jeg. ฉันคิดว่าเอวามีสมองที่ฉลาด มาดูต่อคำว่า jul แปลว่าวงล้อ และ jul แปลว่าคริสต์มาสเลยนะคะ Jul คำนี้แปลว่าคริสต์มาสเป็น substantiv มาผันกันดูนะคะ I หรือ en jul jula หรือ julen juler julene Den kristne høytiden og festen til minne om Jesu Kristi fødsel kalles jul. Den kristne høytiden og festen til minne om Jesu Kristi fødsel kalles jul. วันหยุดของชาวคริสต์และการเฉลิมฉลองเพื่อระลึกถึงการประสูติของพระเยซูคริสต์เรียกว่าคริสต์มาส Jul คำนี้แปลว่าล้อเป็น substantiv มาผันกันดูนะคะ Et hjul, hjulet, hjul, hjulene. Bilen har fire hjul. Bilen har fire hjul. รถยนต์ส่วนบุคคลมีสี่ล้อ
Gjort คำนี้แปลว่ามีนะคะ จะเป็นกริยาหรือ verb นั่นเองนะคะ จะอยู่ในรูปของ present perfectum นะมาลองผันกันดูนะคะ Å gjøre gjør gjorde har gjort นั่นเองค่ะนะมาลองแต่งประโยคดูนะคะ Jeg har allerede gjort leksene mine. Jeg har allerede gjort leksene mine. ฉันทำการบ้านของฉันเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ แล้วมาดู hjort อีกตัวหนึ่งนะคะที่มีเเสียงเหมือนกันเลย นั่นก็คือ hjort คำนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงกวางจะเป็น substantiv หรือคำนามนะคะ จะมี en นำหน้ามาลองผันกันดูนะคะ En hjort hjorten hjorter hjortene นั่นเองค่ะ แล้วมาลองแต่งประโยคดูนะคะ Jeg så en hjort i skogen i går. Jeg så en hjort i skogen i går. ฉันเห็นกวางเมื่อวานนี้ในป่านั่นเองค่ะ
กำลังสนุกเลยครับ งั้นวันนี้ผมขออีกสามคำนะครับ Lover สัญญา Lover กฎหมาย และ Rover ยุ้งข้าว ได้ค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ Lover คำแรกจะเป็นกริยานะคะ แปลว่าสัญญามาผันกันนะคะ Å love lover lovet har lovet. Jeg lover deg ikke noen ting. Jeg lover deg ikke noen ting. ฉันไม่ได้สัญญาอะไรกับคุณ Lover คำที่สองแปลว่ากฎหมายซึ่งเป็น substantiv มาผันกันดูนะคะ En lov, loven, lover, lovene. Det finnes mange lover i Norge. Det finnes mange lover i Norge. มีกฎหมายหลายฉบับในนอร์เวย์ และมาดูข้างล่างนะคะ Å få lov til แปลว่าอนุญาต คำนี้เป็น uttrykk นะคะ เช่น Kan jeg få lov til å gå på kino? Kan jeg få lov til å gå på kino? ฉันขออนุญาตไปโรงหนังได้ไหม Låver คำที่สามหมายถึงโรงนาหรือยุ้งข้าว เป็น substantiv มาผันกันดูนะคะ En låve låven låver låvene. Det finnes mange låver på gårdene. Det finnes mange låver på gårdene. มียุ้งข้าวหลายแห่งในฟาร์มต่างๆ งั้นเดี๋ยวแถมให้อีกสองคำนะคะ Sann แปลว่าทรายและ sann แปลว่าจริงๆ ขอบคุณมากนะครับ ยินดีค่ะ Sann คำนี้แปลว่าทราย ซึ่งเป็น substantiv ที่มี i หรือ en นำหน้า มาดูตัวอย่างเลยนะคะ Det er en fin hvit sand på stranda. Det er en fin hvit sand på stranda. มีหาดทรายที่ขาวสวย และ sann ตัวนี้จะหมายถึงจริงๆ จะเป็น adjective นะคะ ถ้าคำนามเป็น i หรือ en เราจะใช้คำนี้ แต่ถ้าคำนามเป็น et เราจะใช้ sann ที่มี t ข้างหลัง หรือถ้าคำนามมากกว่าหนึ่ง เราก็จะใช้ sanne นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Det er en sann historie. Det er en sann historie. มันเป็นเรื่องจริง
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ทุกท่านก็ทราบแล้วนะคะ homophone นั้นก็คือกลุ่มคำที่มีการเขียนต่างกันเอ่อความหมายต่างกัน แต่การอ่านและเสียงเหมือนกันนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ